สวัสดีครับ สวัสดีไปยังคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีวันที่2นะครับ ของการ วันแรกสิเนาะ วันแรกของการประกาศใช้นะครับกฎพรกฉุกเฉิน นะครับในการควบคุม การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 นะครับหรือ โคโรนาไวรัสนะครับวันนี้ครับคุณผู้ฟัง จะเป็นวันที่ผมเองเนี่ยมานั่งพิจารณานะครับ แล้วก็ได้ออกไปซื้อกับข้าวกับปลามานะครับ ก็เลยมานั่งคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ย สิ่งที่ดีที่เกิดขึ้น ในช่วงนี้นะครับว่ามันคืออะไรหลายคนเนี่ยทุกข์ใจเพราะว่าอะไรรู้ไหม เขาบอกว่านะครับพอเกิดโคโรนาไวรัสเนี่ยทำให้คนกลัวตายหวาดระแวงกัน นะครับ ก็จริงนะครับมันก็จริงนะ ทำให้คนเนี่ยหวาดระแวงกันก็จริง แต่ในขณะเดียวกันนะครับ ก็ทำให้พ่อแม่ลูกได้อยู่กันครบพร้อมหน้านะฮะเดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตนะครับ แชร์คลิปนี้เป็นสาธารณะกันสักหน่อย เดี๋ยวนะฮะโอ้นะฮะ <laughs> นิดหนึ่งนะฮะ มือไปพลาดโดนนะครับคุณ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวนะแชร์กันสักนิดหนึ่งเนาะนะครับ ใครเข้ามาแล้วนะฮะแชร์ให้อาจารย์ด้วยกันแล้วกันนะครับแชร์ให้อาจารย์ด้วย นะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ <coughs> อ่ะนะครับ ก่อนอื่นที่เราจะไปคุยเรื่องอื่นกันต่อไปนะฮะเรามาดูดวงรายวันกันก่อน ดวงรายวันของวันที่27 มีนาคม 2563 นะครับ ดวงรายวันของวันที่27 มีนาคม 2563 นะครับดวงนี้จะเป็นอย่างไรนะครับเรามาดูดวงกันเลยนะครับ ท่านที่เกิดในวัน อาทิตย์ครับ อิทธิพลของไพ่3ใบนี้นะครับเริ่มจากใบแรกนะครับเรื่องของการงานนะฮะ ไพ่9เหรียญนะครับอิทธิพลของไพ่ใบนี้หมายถึง นะครับช่วงนี้เนี่ย ตัวคุณเองมักจะได้รับงานดีๆนะครับ บางครั้งบางทีเนี่ยออกจะดูเหมือนว่างงานด้วยซ้ำนะครับแต่ว่า ก็ยังมีสิ่งดีๆเข้ามาอยู่นะครับเขาเรียกว่า มีโชคมีลาภนะครับในเรื่องของการงานเข้ามาด้วยนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะครับการเงินอิทธิพลของไพ่10ไม้เท้านะต้องบอกว่า งานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุขนะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับไอ้ถามว่าลาภลอยมีไหมนะครับลาภลอยไม่มีนะครับแต่โชคลาภทางด้านการงานนะมีแน่นอนนะครับ ที่สำคัญนะฮะเรื่องของความรักอิทธิพลของไพ่ The World นะฮะ ช่วงนี้นะความรักของคุณเองนะจะทำอะไรนะครับก็มักจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นในชีวิต นะครับ คิดจะแต่งงานนะครับหรือจะใช้ชีวิตอยู่กับแฟนก็โอเคนะครับหรือคนที่ยังโสดก็อาจจะได้พบคนที่ถูกใจนะครับอาจจะคุยกัน ถูกอกถูกใจอะไรประมาณนี้นะฮะหรือจะทำโครงการอะไร ก็มีแต่เรื่องที่ดีๆเกิดขึ้นมานะฮะเพราะว่าไพ่ The World นั้นนะฮะเป็นไพ่แห่ง ราชินีผู้สร้างโลกนะครับนางฟ้าหรือเทพีผู้สร้างโลกนั่นเองนะครับ มาได้ไพ่มาดูไพ่ของคนที่เกิดวันจันทร์กันบ้างนะครับ ดวงคุณเป็นอย่างไรนะครับ นะครับท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ อิทธิพลของไพ่ Queen of Wands นะฮะหมายถึงช่วงนี้นะครับกิจการนะฮะหรืองานที่คุณทำอยู่เขาบอกว่า มันจะอึดอัดสักหน่อยน่ารำคาญสักหน่อยจุกจิกสักหน่อยแต่ก็ได้ผลที่ดีนะครับในชีวิต อาจจะ ทำให้อึดอัดไปบ้างนะครับแต่ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็เริ่มที่จะเห็นทางเห็นแสงสว่าง หรือนะครับ เริ่มที่จะ เห็นคุณค่าในตัวคุณนะครับเพราะฉะนั้นการเงินเนี่ย จึงขึ้นไพ่ The Emperor นะครับก็คือ ผู้ใหญ่อาจจะให้สิ่งดีๆแก่เราหรือให้ ความรักความเมตตาแก่เรานะครับส่วนเรื่องของความรักท่านที่ยังโสดนะครับก็ยังโสดต่อไปนะฮะ เพราะว่าช่วงนี้อารมณ์ร้อนเนาะนะครับอะไรอะไรก็มักจะอึดอัดและหงุดหงิดบ้างพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของความรักนะฮะอย่า ใจร้อนนะครับอย่าปากไวนะฮะบางครั้งคุณเองพูดอะไรก็ มักจะไม่ค่อยถนอมน้ำใจกันนะเพราะฉะนั้นก็ระวังอารมณ์กันหน่อยเนาะสำหรับคนวันจันทร์ครับ คนวันอังคารนะครับดวงคุณจะเป็นอย่างไรนะฮะ มาดูกันเลยครับ โอเคนะฮะคนวันอังคารได้ไพ่ The Moon นะฮะเรื่องของการงานต้องบอกว่าช่วงนี้นะฮะอาจจะถูกใส่ร้าย หรือมีปัญหาความขัดแย้งในตำแหน่ง ในงานของคุณนะครับเคลียร์กันไม่ค่อยลงตัวนั้น ระวังอารมณ์อย่าฉุนเฉียวอย่าหงุดหงิดนะครับ แต่การเงินก็ยังพอหมุนยังพอปะเขาเรียกว่ายังพอ จัดการได้นะครับถือว่าการเงินถือว่าประสบความสำเร็จพอสมควรนะครับส่วนเรื่องของความรัก นะครับช่วงนี้นะฮะ ก็ อะไรที่นะครับ มันจุกจิกจุกจิกก็นะครับ ก็ค่อยๆเคลียร์ค่อยๆค่อยๆอะไรนะ จัดการไปทีละเรื่องทีละเรื่องนะครับเพราะว่าได้ไพ่2เหรียญอิทธิพลไพ่ใบนี้หมายถึงความหมุนวนนะครับความ infinity ถ้าไปมีเรื่องแล้วมันก็มีไม่จบอะทะเลาะกันไม่จบสักทีนะฮะ ต้องระมัดระวังด้วยกันละกันนะครับ ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวัน นะครับ ท่านที่เกิดในพุธกลางวันครับ มาดูดวงนี้ครับ การงานของคุณนะครับต้องบอกเลยนะฮะการงานนั้นได้ไพ่ สเตรนนะครับ อึดอัดสักหน่อยนะฮะ ช่วงนี้จะทำอะไรก็ต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวคุณเป็นคนเก่งครับดังนั้นคุณต้องพิสูจน์ว่าคุณ เจ๋งนะครับส่วนเรื่องของการเงินต้องบอกว่าช่วงนี้ไม่เหมาะกับการลงทุน การทำอะไรก็แล้วแต่การลงทุนมักจะมีความเสี่ยงนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะพลาดได้ง่ายๆ นะครับ ส่วนความรักนะให้ระวังการขัดแย้งการทะเลาะการมีปากเสียงนะครับอาจจะบางคนเนี่ยความสัมพันธ์ยังไม่ค่อยดีก็อาจจะถึงขั้นแตกแยกร้าวฉานเลยทีเดียวนะครับพอได้ไพ่เดทให้แนะนำให้ไปทำบุญครับนะ คนพุธกลางวันช่วงนี้ไม่ค่อยดีเลยทำบุญซะหน่อยนะครับ บอกอาจารย์เนี่ยโอ้โหโควิดอย่างนี้แล้วหนูจะทำบุญอะไรนะฮะเอา ซื้อนมสักกล่องใส่บาตรก็ได้นะฮะกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรนะนะครับ นะฮะท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนครับ ดูกันฮะ ช่วงนี้วันพุธกลางคืนได้ไพ่เดอะมูนเหมือนเดิมนะครับต้องบอกว่าอึดอัดพอสมควรนะให้ระวังการถูกนินทาถูกใส่ร้ายนะครับถูกว่าร้ายไม่ค่อยดีการเงินนะครับแก้ปัญหาได้อย่างแน่นอนนะครับแต่ได้ King of Cup ไอได้ King of Swords อิทธิพลไพ่ใบนี้หมายถึงความ หมายถึงความอึดอัดความลำบากใจแต่ยังไงก็ฝ่าฟันอุปสรรคได้อย่างเฉียดฉิวนะครับความรักนะครับว้าวนะคนที่ยังโสดจะได้พบคู่ที่ถูกใจ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วก็จะได้รับสิ่งที่ดีจากคนรักหรือแฟนนั่นเองครับเพราะได้ไพ่ The Lover ไพ่แห่งเนื้อคู่ไพ่แห่งนะครับ ความสมหวังนะครับ ดูท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับ อิทธิพลของไพ่3ใบนี้เป็นยังไงบ้างนะครับมาดูกันครับ นะฮะพลังแห่งนะฮะพลังแห่งการงานนะฮะได้ไพ่4เหรียญ นะครับ Four of Pentacles นะฮะหรือ4เหรียญนะฮะ เหนื่อยหน่อยนะครับงกนะช่วงนี้งานเข้ามาเยอะนะอาจารย์บอกเลยงานเยอะมันก็ไปได้สวยนะครับแต่ว่าการเงินนั้นอาจจะเครียดสักหน่อยนะครับนะเพราะว่ามันติดขัดต้องคอยแก้ปัญหาอยู่เรื่อยๆนะครับได้ไพ่4ดาบนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วช่วงนี้อย่าคิดเยอะนะครับพยายามนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมบ่อยๆ ทุกอย่างจะคลี่คลายไปเองนะครับเพราะได้ไพ่ ได้ไพ่6ดาบนะฮะความรักนะคนรักแฟนนะครับจะช่วยกันนะครับประคับประคองจนสามารถผ่านนาวาแห่งความทุกข์ไปได้แน่นอนนะครับ เพราะนั้นแล้วนะฮะเรื่องของความรักนั้นถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ แต่ใบนี้ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับเพียงแต่การเงินที่คิดที่หวังไว้นะมันก็ยากสักหน่อยเนาะ นะครับโอ้นะฮะ มานะครับ ดูท่านที่เกิดวันศุกร์ครับ ท่านที่เกิดในวันศุกร์นะครับได้ไพ่ใบนี้ครับโอ้ย ทำไม The Moon ออกบ่อยจังนะครับ การงานนะครับยังได้ The Moon อยู่นะช่วงนี้ ระมัดระวังในเรื่องของ การจะถูกใส่ร้ายการจะถูกนินทานะครับโดยเฉพาะช่วงนี้การงานก็ค่อนข้างจะอึดอัดนะครับทำอะไรก็ไม่ค่อยได้นะครับ ส่วนการเงินนะครับยังมีพอมีหมุนยังพอมีปรับอยู่นะครับถือว่าดีมาก เรื่องของการเงินนะครับ ไม่ได้เสียหายนะครับแต่ไม่เหมาะกับการลงทุนแต่ส่วนเรื่องความรักต้องบอกว่าช่วงนี้ นะครับอาจจะ ไม่ค่อยใส่ใจกันสักเท่าไหร่นะฮะดูแลหัวใจกันนิดนึงเนาะนะครับว่าบางครั้งบางทีเราพูดอะไรอาจจะไม่ค่อยถูกใจ อีกฝั่งหนึ่งนะครับหรือไม่ค่อยแคร์ความรู้สึกกันนะฮะเพราะได้ไพ่8เหรียญนะครับไพ่แห่งการปั่นเงินนะครับ นะฮะ บางทีบางครั้งก็ให้ระวังปัญหาภายในครอบครัวด้วยเรื่องการเงินนะครับ มาดูนะครับท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ ท่านที่เกิดในวันเสาร์นะครับช่วงนี้นะฮะอะไรก็กิจการงานก็ค่อนข้างจะจุกจิกกวนใจสักหน่อยไม่ค่อยได้แหล่งใจสักเท่าไหร่นะฮะ อิทธิพลของไพ่สามไม้เท้าสามถ้วยไอ้ไม่ใช่สิ สามดาบปักหัวใจนะครับหมายถึงความขัดใจนะครับความไม่ค่อยที่จะลงรอยสักเท่าไหร่ในเรื่องของการงาน นะครับส่วนการเงินก็นะครับได้ไพ่ที่7ไม้เท้านะฮะ7ไม้เท้าอิทธิพลของไพ่ใบนี้หมายถึง นะครับการเงินก็จะได้จากงานที่คุณทำนั่นแหละหรือว่าได้จากอาชีพที่คุณทำนั่นแหละนะฮะก็จะได้เข้ามานะฮะแต่เหนื่อยหน่อยกว่าจะได้นะฮะส่วนความรักนะครับมีคนเขาเรียกว่าแฟนของคุณนะครับคู่ ของคุณจะอุปถัมภ์คุณเป็นอย่างดีนะครับแต่ช่วงนี้ต้องบอกเลยว่ามักจะได้โชคลาภจากคนที่คุณรักนั่นเองในไพ่6ถ้วยครับ นะฮะส่วนคนที่ยังโสดมีโอกาสได้พบคู่ที่ต่างสถานะหรือนะครับต่างอายุนะครับกันนั่นเองครับ เดี๋ยวนะครับ ผมถ่ายทอดสดไปมีคนดูไหมหนอ ทำไมไม่ขึ้นเห็นคนมันไม่เห็นคนดูเลยเนาะ เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะฮะว่ามีคนดูหรือเปล่า นะครับไม่มีก็ไม่เป็นไรเนาะ
ไปยังคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทุกท่านครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงของการถ่ายทอดสดดูดวงกับผม อาจารย์หนุ่ม
เดี๋ยวนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีไปยังคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทุกท่านครับต้อนรับทุกท่านเข้า ให้ออก อยู่รอดจ้ะนะครับเดี๋ยวอาจารย์สวดมนต์ให้นะครับ ถ้าอาจารย์สวดมนต์ให้หนูอยู่รอด
เดี๋ยวนะครับ เอ๊ะ ไม่เข้าใจนะครับคุณผู้ชมฮะสักครู่นะฮะ ขออนุญาตนะฮะผมไม่เห็นการถ่ายทอดสดของมัน แปลกดีนะครับ เดี๋ยวนะฮะ